ดวงชะตารายวัน วันที่ 29 พฤศจิกายน 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ กลางวัน ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่เหมาะสำหรับการสื่อสารและการวางแผน แม้ว่าอารมณ์โดยรวมของวันจะไม่ค่อยดี ดาวพุธ 4 ดาวประจำตัวของคุณ อยู่ในตำแหน่งที่ดี คือราศีธนู ร่วมกับดาวศุกร์ 6 ทำให้คุณยังคงมีความคิดที่เฉียบแหลมและการเจรจาที่คล่องตัว เป็นวันที่ดีในการสะสางเอกสาร การติดต่อประสานงานที่ค้างคา หรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ไอเดียความคิดสร้างสรรค์อาจจะยังไม่พุ่งกระฉูด แต่การจัดระเบียบข้อมูลจะทำได้ดีเยี่ยม การงาน โดดเด่นเรื่องการเจรจาและการประสานงาน คุณสามารถเป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ยปัญหา หรือสรุปประเด็นที่ซับซ้อนให้เข้าใจง่ายได้ การนำเสนอผลงานหรือการสัมภาษณ์งาน หากเน้นที่ข้อมูล และความชัดเจน จะทำได้ดี แม้ว่าอาจจะยังไม่ได้รับการอนุมัติทันที การเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆ ยังไม่ควรทำ แต่การวางแผนสำหรับโปรเจกต์เหล่านั้นในวันนี้ จะได้แผนที่รัดกุมมาก การเงิน อยู่ในเกณฑ์ คล่องตัว มีโอกาสได้เงินจากคำพูด การเจรจา หรือค่านายหน้า ดาวพุธ 4 และศุกร์ 6 ที่อยู่ร่วมกัน ในราศีธนู ส่งผลดีต่อการค้า การติดต่อธุรกิจ แม้ว่าจะเป็นวันเสาร์ แต่ก็อาจมีการตกลงผลประโยชน์ที่สำคัญเกิดขึ้นได้ อย่างไรก็ตาม ควรเป็นการลงทุนที่เน้นข้อมูล ไม่ใช่การเสี่ยงโชค และควรรีบจัดการธุรกรรมให้เสร็จสิ้น ความรัก คนโสด มีเสน่ห์ทางการพูดคุย อาจได้เจอคนใหม่ๆ จากการติดต่อเรื่องงาน หรือการเข้าสังคม แต่เนื่องจากอิทธิพลจันทร์ดับ ความสัมพันธ์อาจยังไม่ชัดเจนนัก เป็นช่วงเวลาของการคุยกันไปก่อน คนที่เข้ามามีแนวโน้มเป็นคนฉลาด พูดเก่ง คนมีคู่ ความสัมพันธ์ราบรื่นด้วยการสื่อสารที่ดี แม้ว่าอารมณ์ของคู่ครองอาจจะหวั่นไหวบ้าง แต่คุณสามารถใช้เหตุผลและความเข้าใจในการประคับประคองได้ เป็นวันที่ดีในการนั่งคุยกันถึงเป้าหมายร่วมกัน หรือวางแผนการเงินของครอบครัว สุขภาพ สุขภาพกายแข็งแรงดี แต่อาจต้องระวังเรื่อง ระบบทางเดินหายใจ หรือภูมิแพ้เล็กน้อย จากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง และควรระวังการใช้เสียงมากเกินไป สุขภาพใจ จิตใจค่อนข้างมั่นคง มีเหตุผล ไม่ค่อยหวั่นไหวไปตามกระแสรอบข้างเท่าวันอื่นๆ แต่อาจมีอาการคิดเร็ว ทำเร็ว จนสมองล้าได้ ควรหาเวลาพักสมองบ้าง อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคคือ ความไม่แน่นอนของคนอื่น แม้ว่าคุณจะชัดเจน แต่คนรอบข้าง โดยเฉพาะลูกน้องหรือบริวาร อาจมีอารมณ์อ่อนไหวทำให้งานล่าช้าเพราะคนอื่น ต้องระวังการรับปากสัญญาที่อาจทำไม่ได้จริง คำแนะนำ แนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ การงาน ทำเอกสาร และยืนยันคำสั่งให้ชัดเจนที่สุด ไม่ใช้การตกลงด้วยวาจาเพียงอย่างเดียว การติดตามงานอย่างใกล้ชิด follow up เป็นสิ่งจำเป็นในวันนี้ การเงิน หากมีการเจรจาตกลงผลประโยชน์ ให้รีบสรุปและทำสัญญาผูกมัดไว้ อย่าปล่อยให้ค้างคา เพราะสถานการณ์อาจเปลี่ยนแปลงได้ ความรัก ใช้จุดแข็งของคุณคือ การพูดเพื่อสร้างความมั่นใจให้คนรัก ชื่นชมเขาในสิ่งที่เขาทำ และแสดงความชัดเจนในความรู้สึกของคุณ